สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยช่วง Happy Trip Happy Tour ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับทริปกินเที่ยว Around the World on Tour ไหว้พระเสริมบารมีปีมะเสงกับทริปฮ่องกงเซินเจิ้นสี่วันสามคืนในคอนเซปต์เที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายช็อปกระจายกับเฮียซงเล่งหงสักการะพระใหญ่ที่เกาะลันเตาเทพกังหันที่วัดแชกงหมิววัดหวังต้าเซียนหนึ่งในวัดที่โด่งดังที่สุดของเกาะฮ่องกงนมัสการเจ้าแม่กวนอิมณวัดชีหลินปิดท้ายกับการขอพรพระสามชาติที่เซินเจิ้นและพลาดไม่ได้กับเมนูเด็ดอีกมากมายพิเศษคณะเดียวเท่านั้นแล้วไปเที่ยวไหว้พระเสริมบารมีกับเฮียซงเล่งหงด้วยกันนะครับ สนับสนุนการเดินทางโดย กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับการพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองนะครับภัตตาคารแห่งนี้แหมตอนนี้ก็จัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งครับราคามหัศจรรย์เจ็ดร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาททุกวันห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนะครับใครเป็นเป็ดปักกิ่ง lover ต้องมาให้ได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมงคลสมรสสถานที่แห่งนี้เปิดพร้อมบริการท่านครับกลับมาพูดคุยกับป้าชูของเรากันต่อดีกว่าเมื่อสักครู่นี้บอกแล้วป้าชูครับ
ครับ
ป้าชูได้ทำรายการทีวีขึ้นมารายการหนึ่ง
ครับผม
ชื่อว่าป้าชูสตูดิโอ
ครับผม
ทาง พี เอส ไอ นะ
ครับ
รายการนี้เนี่ยนะครับคอนเทนต์ของมันหรือรายละเอียดรายการเป็นแนวไหนครับผม
คือเรียลลิตี้ถ่ายรูปเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับเฮียแต่ว่าขั้นกว่าของมันคือ เราจะ นำเสนอความสนุกสนานในขณะเดียวกัน สิ่งที่จะได้รับแน่ ๆ เลย คือ trick และ tactic ซึ่งผมกล้าพูดว่า ในหนังสือไม่บอก
อ่า
ในเว็บไซต์ไม่มี มันคือเรื่องของวิธีคิด
ครับ
วิธีวางแผน วิธีการแก้ไขปัญหา และเรื่องของจิตวิทยาในการถ่ายภาพแต่ละครั้ง
นั่นหมายความว่าคุณเอาตัวตนคุณไปใส่อยู่ในรายการนี้
ถูกต้องครับ ทุกอย่างที่ผมทำการภาพนี้ผมคิดยังไง คนจะรู้ความลับเลย ไม่มีกั๊ก
ไม่มีกั๊ก
โนครับ ไม่กั๊กเลย
แหมจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยเทคนิคเขาไม่บอกกันนะ
ก็ผมมองว่ายิ่งให้ยิ่งได้
อ่า
ทันทีที่ผมให้ปุ๊บผมจะได้ของใหม่มา
เฮ้ยแนวคิดคุณคือแบบนี้
ครับ
ไม่น่าละครับทีมงานผมบอกผมมาว่าป้าชูเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยการทำบุญของคุณเนี่ย
ครับ
ก็คือการเปิดสอนให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยซึ่งสนใจแล้วก็รักในการถ่ายภาพ
ครับ
เปิดสอนในการถ่ายภาพ มีเปิดสอนอยู่ใช่ไหม
มีครับจริงๆแล้วการสอนผมมีสองแบบครับหนึ่งคือ ทางทีวีนี่แหละครับ
ครับผม
การให้นี่คือให้แบบไม่ยั้ง
ครับ
ตั้งแต่ Speed Shutter มา
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่โบ๊ทพี่อาร์มพี่จอนนี่
ครับ
การที่ผมทำรายการแบบนี้ทำให้มีเด็กๆรุ่นใหม่ที่ไม่รู้เรื่องกล้อง
อืม
เขาติดตามรายการแล้วถ่ายภาพเป็นแล้วเก่งบางคนเป็นลูกศิษย์ผมแล้วมาเป็นผู้ช่วยผม
อ่า น่าเห็นไหม
แล้วผมก็เลยมองว่าในอนาคตเราอยากให้ช่างภาพไทยเก่งมากกว่านี้
สิ่งที่ได้ ครับ
คนเก่งกว่าผมมีเยอะแต่สอนไม่สอนเป็นเรื่องของเขาแต่ผมยินดีจะสอนทันทีผมสอนเรื่องที่หนึ่ง ผมจะได้เรื่องที่ร้อยแปดมา ทีนี้ผมสอนเรื่องที่สองผมได้เรื่องที่ร้อยเก้ามา
<laughs> อ่า
ผมได้เพิ่มมาเรื่อยๆผมก็มีวันสอนแบบไม่ต้องกักโดยไม่ต้องหยุดเชื่อไหมครับทันทีเรากักเราโง่เลยครับคิดอะไรไม่ออก
อ่า
แล้วของเดิมที่มีมันค่อยๆหายครับแต่พอเรายิ่งให้
ใช่มันก็มันก็ล้าสมัยไป
พอเรายิ่งให้เราทบทวนพอยิ่งทบทวนมันจะปิ้งอันใหม่มาเรื่อยๆครับเพียงงั้น
อืม
ผมก็เลยจัดโครงการอบรมถ่ายภาพการกุศลกับป้าชู
ครับเป็นยังไงครับ
โครงการนี้คือทุกคนนะต้องจ่ายเงินมาคนละพันห้า
ครับผม
เป็นเงินค่าลงทะเบียนอบรมผมรับแค่สิบห้าคนดังนั้นในแต่ละเดือนจะได้รับเงินทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ครับ
เงินจำนวนนี้ครับที่โอนเข้ามาในชื่อของแม่ผมป้าชูเนี่ย
ครับ
จะนำไปซื้อเป็นแคชเชียร์เช็คมอบให้กับเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กพิการซ้ำซ้อนทุกเดือนครับคือเด็กที่พิการทางร่างกายและพิการสมองโดยไม่หักค่าใช้จ่ายผมย้ำนะเฮีย
ทุกเดือน อืม
บางคนโอนหลักสตางค์
อืม
สลึงหนึ่งสตางค์ก็ไม่หักซื้อเป็นแคชเชียร์เช็คเสร็จปุ๊บอยู่ในห้องอบรมก่อนจบการอบรมทุกคน ต้องอธิษฐานจิตร่วมกัน
อืม
ทำบุญคนเดียวไม่มันเฮียชวนคนมาทำมันกว่า
<laughs> เออ
มันกว่าครับเฮีย
ผมชอบสไตล์คุณอ่ะมันดี
แล้วที่สำคัญผมสัญญาตรงนี้เลยเฮีย
ครับ
ผมจะจัดไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะจัดไม่ไหว
<laughs> อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสไตล์ประจำตัวคุณนะ
ครับและไม่รับเงินเข้ากระเป๋าหลายคนถามแล้วค่าสถานที่ค่าอาหารแรกๆออกเองหลังๆลูกศิษย์ลูกหาช่วยถ้าใครที่ชมรายการครับเฮียอยากจะสนับสนุนเรื่องค่าสถานที่ค่าอาหารยินดีถือมาทำบุญร่วมกันครับ
ครับ ก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook หรืออะไรต่างๆได้
ก็เข้ามาเลยครับเฮียมาช่วยกันแล้วที่สำคัญผมบอกแล้วเงินผมไม่รับผมรับอย่างเดียวคือถ้าจะมาช่วยซื้อข้าวมาเลี้ยงกันเลยนะ
<laughs>
ถ้าจะให้ยืมสถานที่ยินดีครับสตางค์หนึ่งไม่รับครับ
ครับผม
ถ้าจะรับช่วยมาเรียน ถ้าไม่เรียนไม่ต้องเอาเงินมา
รับรองได้เทคนิคซึ่งเป็นสไตล์ของป้าชูแต่คุณก็อาจจะนำไปพัฒนาเป็นสไตล์ของคุณในวันข้างหน้าก็ได้
เต็มเต็ม ใช่ครับเฮียมันคือพื้นฐานครับ
ถูกไหมเพราะว่าวิชาของคุณเป็นวิชาซึ่งเกิดมาจากจิตวิทยาตัวเอง
ครับ
ผมเนี่ยในฐานะเป็นตัวแทนท่านผู้ชมทางบ้านนะ
ครับ
อยากจะเผื่อตัวเองเนี่ยมีงานเลี้ยงมีงานมงคลสมรสหรืองาน
ครับ
ต่างๆเนี่ยงานโกนจุกลูกงานอะไรงานปลุกเสกพระอะไรต่างๆอยากจะเชิญหรือว่าว่าจ้างป้าชูเนี่ยไปเป็นช่างภาพบันทึกภาพสวยงาม
ครับ ครับ
ในงานนั้นเนี่ยได้ไหมครับ
จ้างเถอะครับ <laughs> จ้างเลยครับเฮีย
จ้างเถอะครับป้าชูบอกอย่างนี้นะครับอ้าวติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับผม
ก็จริงๆแล้วเอาเบอร์โทรเลยใช่ไหมครับเฮีย
ได้เลยครับผม
ก็ศูนย์แปดสามครับเก้าสองหนึ่งสี่สี่ห้าห้าครับเฮีย
ครับผม
อันนี้เบอร์ตรงแล้วแล้วก็สามารถเช็คผลงานได้ที่ป้าชู ดอท คอม เลยครับ
แล้วถ้าใครอยากจะไปเป็นแฟนเพจอะไร Facebook อะไรมีไหม
ก็เข้าป้าชู ดอท คอม มันจะลิงก์ทุกอย่างได้หมดเลยครับเฮีย
โอ้โหแล้วตอนนี้สงสัยใครอยากจะได้ภาพสวยๆก็สามารถเข้าไปได้เลยป้าชูดอทคอม
ได้เลยครับเฮีย
ที่สำคัญนะงานอะไรก็ได้ป้าชูบอกว่าจ้างเถอะครับที่สำคัญอยากให้ป้าชูเนี่ยสุดท้ายนี้เนี่ยนะครับอยากจะให้ฝากกับน้องๆหรือท่านผู้ชมทางบ้านในการถ่ายภาพเนี่ยแนวคิดในการถ่ายภาพของน้องๆเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นนักถ่ายภาพมืออาชีพครับ
ครับ หาต้นแบบของตัวเองเมื่อหาต้นแบบปุ๊บเดินตามเขาทำตามอย่างไม่หยุดยั้งหนัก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  ล้มแล้ว ต้องลุกพลาดทำใหม่ทำซ้ำๆครับเฮียผมเชื่อว่าทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆวันหนึ่งจะเก่งหากทำแล้วหยุดแล้วไปหาของใหม่ทำไม่มีวันเก่ง
โอ้โหถือว่าสิ่งที่ป้าชูพูดเนี่ยนะครับเป็นไอดอลของเด็กในรุ่นใหม่ได้เลยหรือแม้แต่ทุกวิชาชีพก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ท่านชมถ้าหากว่าชมรายการ Car-ractor คนมีสไตล์ของเรานะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับถ้าว่าท่านชมเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครมี character ซึ่งเป็นของสไตล์ของคุณเองอยากจะแนะนำรายการเราว่า น่าสนใจอยากจะเชิญคุณมาพูดคุยในนี้ก็สามารถพูดคุยมาผ่านทาง Facebook ของรายการเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้คนมีสไตล์ของผมแน่นอนสนุกและก็เป็นคนหนึ่งซึ่งมี character ชัดเจนมากแล้วก็อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าของเขามาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ต้องขอบคุณป้าชูมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาพูดคุยกับป้าชูนะครับเฮียซ้งเล่งหงสัมผัสได้เลยนั่นก็คือว่าผู้ชายคนนี้มีความมุ่งมั่นครับเขารักในการถ่ายภาพที่สำคัญครับเขาฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วก็ไม่เคยหยุดที่จะฝึกวิชานี้ทำให้ทุกวันนี้เขามีฝีมือระดับอาจารย์เลยทีเดียวแล้วครับ ทำให้เฮียซ้งเล่งหงเนี่ยคิดขึ้นมาได้ว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าหากว่าตั้งใจจะฝึกฝนอะไรสักอย่างหนึ่งเราฝึกได้และเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญและเราก็จะเก่งได้เหมือนกับป้าชูครับ